เทสเครื่องร่อนยาสมุนไพรไฟฟ้านะครับ ตัวนี้จะส่งถึงคุณพี่สิริการอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับ ก็สินค้าถึงแล้วอาจจะระบีก่อนนะครับวิธีอาจจะระบีหนึ่งที่ สองที่แล้วก็สามที่นะครับ ตัวนี้หมุนเข้านะครับ ตัวนี้ใช้แบบโยกใส่นะครับ ก็หลักๆก็มีเพียงเท่านี้นะครับ อันนี้พร้อมมอเตอร์ ของก็จะประมาณนี้นะครับ เราก็เทเอาของที่จะร่อนใส่ ใส่ไปเรื่อยๆนะครับ ใส่ปุ๊บแล้วก็ปิดฝาปล่อยให้เครื่องทำงาน เครื่องก็จะวิ่งของเขาไปเรื่อยๆนะครับ เราก็เติมได้เรื่อยๆครับ ด้านล่างก็จะเป็นที่รอง อ่า เป็นที่รองรองรับ ยาที่ร่อนตกลงมานะครับ เวลาทำงานก็เปิดเครื่อง นะครับ เปิดเครื่องให้เครื่องเดิน อ่า เครื่องก็จะเดิน พอเครื่องเดินเสร็จแล้วปุ๊บเราก็เทใส่เลย เท เทยาใส่เทของใส่ได้เลยนะครับ อ่า อ่า เครื่องก็จะทำงานแบบนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ เราก็เอาของเทใส่เทใส่ ถ้ามันฟุ้งก็ปิด ก็จะประมาณนี้ครับ อ่า แล้วก็เทใส่อีก อ่า ครับ ต่อเนื่องได้เลยนะครับ ด้านล่างก็เสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นชิ้นด้านล่าง ครับ โอเค อันนี้เครื่องใช้งานปกตินะครับ เดี๋ยวห่อจัดส่งให้เลย ติดขัดตรงไหนก็โทรมาถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ขอบคุณครับ